พิมพ์หน้าหลวงปู่ขาวรุ่นนี้ต้องแบบนี้นะครับดูความคมชัดความเป็นธรรมชาตินะครับแกะพิมพ์ได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับจมูกนะครับนี่นะครับจำพิมพ์หน้าไว้นะครับจมูกจะโด่งๆใหญ่ๆนะครับนี่นะครับ ในตานี่ครับมองลงไปครับเม็ดในตาทางฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่ก็จะเป็นเม็ดเป็น เรียวๆยาวๆนะครับใหญ่ๆหน่อยนะครับ ฝั่งทางด้าน ขวามือของเราก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนี่นะครับ ลักษณะหน้าตาจะแบบนี้นะครับ รายละเอียดเส้นสายความคมชัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เส้นสายเส้นริ้วจีวรพวกนี้นะครับ จะคมชัดมากๆนะครับ พื้นผิวก็เรียบตึงเป็นเหรียญปั๊มนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับเป็นแท่ง สวยงามนี่นะครับอ่านออกชัดเจนสวยงามนะครับเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับ พิมพ์ทางด้านหน้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ